สวัสดีครับ ผมสำรวย Channel นะครับ ครับสวัสดีครับกับ FC และพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามช่องของสำรวย Channel นะครับ ครับวันนี้นะครับ ช่วงเวลา บ่ายโมงนะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2565 นะครับ วันอาทิตย์นะครับ เรามาพบปะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานวันเสาร์นะถนนคนเดินเราไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าว่างไม่ว่างเว้นนะครับ คือติดภารกิจในการขายของนะครับ ก็วันนี้มาพบปะพูดคุยกับ FC นะครับ เรามาพบกับหลังวัน ครับถนนคนเดินไทยหล่มนะครับ ก็ การงานและสถานที่ของเราตอนนี้นะครับ ที่สวนดงตาลครับ เราก็มาพบกันทำคลิปวิดีโอครับ หน้าสวนดงตาลนะครับ ก็ งานของเรา ที่อยู่ด้านหน้านี้ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ เพราะว่าช่างเขาทำท่อระบายน้ำนะครับ ก็เลยไม่สะดวกนะครับในการสัญจรไปมานะครับ ใน ถนนซอยประปานะครับ หน้าสวนดงตาลไทยหล่มถนนพดุงราชซอย 2 และซอย 4 นะครับ ก็ยังมีช่างมาทำท่อระบายน้ำกันอยู่นะครับ ครับวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับกับ หลังวันครับถนนคนเดินไทยหล่มครับก็ วันนี้เราก็ทำคลิปวิดีโอนะครับ มาพูดคุยกับ FC เช่นเดิมนะครับ หลังจาก ที่เรา ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เราไม่ว่างนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอครับ เรามาคุยกันวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ครับ หวังว่า FC คงจะ ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เราไม่ว่างเว้นจริงๆ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ต้องมาทำคลิป ในวันอาทิตย์แทนนะครับ ก็ติดภารกิจ ก็วันนี้ถ่ายหน้าสวนดงตาลร้านแม่วัสดุสุขมากที่เดิมครับจุดหน้าสวนดงตาลของเรานะครับ ก็ข่าวสารแล้วก็แจ้งไปนะครับ ประกวดร้องเพลง 921 นะครับ วันที่ 17 นะครับธันวาคมนะครับ ก็ คอนเสิร์ตต่ายอรไทยนะครับ ที่ 24 ธันวานะครับ ก็ขอเชิญ FC นะครับมาเที่ยวนะครับถนนคนเดินไทยหล่มสวนดงตาลของเรานะครับ จะมีการประกวดร้องเพลงนะครับของ 921 นะครับ แล้วก็ต่ายอรไทยนะครับ มาร้องเพลงที่ตลาดริมน้ำไทยหล่มสวนดงตาลนะครับ ก็ฝาก FC ช่วยบอกต่อแชร์ต่อนะครับ เชิญกันมาเที่ยวครับถนนคนเดินไทยหล่มสวนดงตาลของเรานะครับ ได้มีอะไรใหม่ ๆ นะครับ ข่าวสารข้อมูลนะครับ ก็มีคอนเสิร์ตในสวนดงตาลของเราครับมาพบมาชมกันครับว่าสถานที่ของเราเป็นยังไงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ จุดมุมถ่ายรูปวิดีโอถ่ายรูปนะครับก็จะมีทำไว้นะครับ ก็เชิญมาเที่ยวครับมาชมครับในสถานที่นะครับ ก็ถึงเราจะบอกไปก็ยังไม่เท่ากับการมาด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวของเราเราก็เป็นสถานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทำช่องนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวถนนคนเดินไทยหล่มของเรานะครับ จุดบริการสถานที่จอดรถก็ได้ แจ้งให้กับ FC ไปทราบแล้วนะครับในที่หน้าอำเภอหอนาฬิกาแล้วก็ ที่วัดศรีมงคลนะครับ มีสถานที่รับฝากรถนะครับ ในการมาเที่ยวถนนคนเดินไทยลมนะครับ ก็ขอขอบคุณไปอย่างยิ่งนะครับกับ FC ที่ติดตามช่องของสำรวย Channel นะครับ ที่มาพูดคุยกันวันเสาร์นะครับ อาจจะจำไม่ได้นะครับ บางคนมาถามก็จำผมได้ไหมผมก็บอกว่าผมจำไม่ได้ครับ คนที่ติดตามช่องของสำรวย Channel นะครับ ก็คงขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือไม่ก็ติเตือนเรามา เพราะว่าการทำช่องเรา ก็มีผู้คนเข้ามายอด 1 ปีครับ 1,000 กว่าคนนะครับ 1,000 ครั้งครับ ในการรับชมช่องของเราสำรวย Channel นะครับ ยอด 1 ปีนี้ได้ประมาณ 1,000 นะครับ แต่ผู้ติดตามของเราแค่กดติดตามเรายังมีแค่ 34 คนดูนะครับ ยังน้อยมากเลยครับ และยังไม่สามารถทำช่อง นะครับทำถ่ายคลิปไลฟ์สดได้นะครับ เรายังไม่สามารถทำได้เลยต้องฝาก FC ช่วยติดตามด้วยนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ให้เร่งยอดนะครับ เพิ่ม sub 50 คนดูนะครับ เพราะว่าจะได้ทำคลิปวิดีโอในการทำไลฟ์สดนะครับ จาก 30 คนดูนะครับ34 คนดูเพิ่มอีก 50 ก็ประมาณ 80 84 85 คนดูนะครับ เราจะได้ทำการไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับ ในสถานที่จริงในการถ่ายทำเราก็จะมีข่าวสารนะครับ แบบนี้มาแจ้งให้เรื่อยๆ ให้กับ FC ครับได้มาพูดคุยกัน ไม่งั้นก็เราในสวนน้องตาลนะครับ เรา ได้รีวิวสถานที่ให้กดเข้าไปชมดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนั่งโต๊ะ ทานอาหารนะครับ โต๊ะทานอาหารแล้วก็ นะครับรำวงย้อนยุคนะครับ สถานที่ของเรามีจุดบริการนะครับร้านค้าทานอาหาร โต๊ะนั่งทานอาหาร แล้วก็รำวงย้อนยุคของเรานะครับ ในสวนน้องตาลนะครับ ก็จะมีจุดรองรับแล้วก็ห้องน้ำของเราจะมีที่นะครับสวนน้องตาลนะครับ แล้วก็ หลังพิพิธภัณฑ์นะครับ จะมีห้องน้ำรองรับอยู่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเราทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดที่ ถ่ายรูปแล้วก็นักท่องเที่ยวจะมากันนะครับ อย่างเช่น สะพานเทศบาลนะครับจะมีการตีมีด โบราณนะครับ ในการตีมีดโบราณของ หมู่บ้านนะครับ ที่เขาทำการตีมีดนะครับ แบบโบราณแล้วก็ฝากติดตามครับมาเที่ยวชมครับที่หน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงสะพานเทศบาลเมืองหล่มสักพิพิธภัณฑ์นะครับ จะมี พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ การตีมีดแบบโบราณอาหารการกินนะครับ แล้วก็จะมีเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์นะครับ สถานที่ของเรา ได้จำลองนะครับ สถานที่ไว้นะครับจำลองสถานที่แล้วก็เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านไว้ให้กับ FC ที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับ จะเป็นการที่ บอกต่อนะครับสื่อความหมายดีๆ ที่เรามาเที่ยวมาชมแต่เราได้มาเห็นนะครับว่าหมู่บ้านแต่ละบ้านเป็นอย่างไงนะครับ เราก็ ฝากกับ FC ครับที่รู้นะครับที่ติดตามเราเราก็จะมีทำสิ่งใหม่ๆนะครับในห้อง ในช่องนะครับของเรานะครับ เพราะว่า สิ่งต่างๆเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องมี FC นะครับที่มาเที่ยวมาชมถนนคนเดินไทยหล่มสวนดงตาลแล้วก็พิพิธภัณฑ์หล่มสักของเรานะครับ เป็นการท่องเที่ยวในสถานที่นะครับจำลอง ไว้ในสถานที่พิพิธภัณฑ์ให้กับ FC นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปให้กับ เพื่อนๆไปชมกันนะครับในสถานที่หรือไม่ก็ติดตามทางช่องเฟซนะครับ ตรงพิพิธภัณฑ์หล่มสักครับพิมพ์เข้าไปนะครับที่ช่องเฟซของเรานะครับ FC ต่างจังหวัดแล้วก็ FC หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ช่องเฟซของเราครับกดเข้าไปนะครับพิพิธภัณฑ์หล่มสักนะครับ จะมีสถานที่และข่าวสารข้อมูลต่างๆ อยู่ในช่องเฟซนะครับ ก็เรื่องราว ถนนคนเดินไทยหล่มสวนดงตาลนะครับจะมีครับ อย่างเช่นหล่มสักเมืองน่าอยู่นะครับ ก็ จะเป็นช่องอีกช่องนึงนะครับ เพราะว่า เขาจะรวบรวม สถานที่ให้เราได้ชมกันนะครับ หล่มสักเมืองน่าอยู่และพิพิธภัณฑ์หล่มสักถนนคนเดินถล่มสวนดงตาลนะครับ ก็ช่องของสำรวย ชาเนลก็ บอกไว้ให้กับ FC ครับช่วยติดตามนะครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นหน้าที่ของเราต้องช่วยกันส่งเสริม การท่องเที่ยวบ้านเราให้เจริญขึ้นไปนะครับ พร้อมกับ FC นะครับที่ติดตามช่องแนะนำ ในสถานที่เราก็จะไปรีวิวในสถานที่ที่จำเป็นที่หรือว่า FC ต้องการให้เราไปรีวิวนะครับ ครับของคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับ